ต่อไปมาดูใบงานแผนภาพกล่องกับการกระจายของข้อมูลนะคะ ในใบงานนี้คือเราจะมาอ่าน แผนภาพกล่องกันนะคะ มาดูข้อหนึ่ง รายได้รวมของครอบครัวที่มีสมาชิก สี่ คนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะจำนวน ยี่สิบเจ็ด ครอบครัวอ่ะจากแผนภาพกล่องนักเรียนสามารถอ่านข้อมูลอะไรได้บ้าง ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เด็กๆ ตรงนี้คือค่าต่ำสุดใช่ไหมคะ อ่า อันนี้คือค่าต่ำสุดค่าอะไรเอ่ย ค่ารายได้ใช่ไหม อ่า อันนี้คือรายได้ต่ำสุด ต่อไป ส่วนตรงนี้คือเป็นอะไร ก็จะเป็นรายได้ สูงสุดนะคะ ดูจากช่วง เอ่อ ช่วง ช่วงแผนภาพแล้วนะคะ อันนี้เป็นศูนย์เนาะ อันนี้เป็นห้าหมื่น ตรงนี้น่าจะเป็นหกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น และหนึ่งแสน อ่า เราย้อนลงมานี่สี่หมื่น สามหมื่น แสดงว่ารายได้ต่ำสุดมันอยู่ระหว่าง สามหมื่น กับ สองหมื่น ใช่ไหม ก็คือ สองหมื่นห้าพัน อ่า ตรงนี้รายได้ต่ำสุดเป็น สองหมื่นห้าพัน โอเค รายได้สูงสุดก็คือ หนึ่งแสน นะคะ มาดูในตรงนี้เป็นควอไทล์ที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นควอไทล์ที่สอง และตรงนี้เป็นควอไทล์ที่สาม นี่คือข้อมูลที่เราอ่านได้จากแผนภาพกล่องเนาะ ดังนั้นเราจะมาสรุปการอ่านกันเลย ก็คือนักเรียนเห็นช่วงไหมคะ ช่วงไหน ช่วงไหนในแผนภาพกล่องกระจายข้อมูล มีการกระจายข้อมูลมากที่สุด ก็คือช่วงควอไทล์ที่หนึ่งกับควอไทล์ที่สองใช่ไหมคะ คือ รายได้ระหว่าง ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น โอเค นักเรียนก็สรุปลงไปเลยอ่ะ เห็นไหม ช่วงในช่วง ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น บาท มีข้อมูลการกระจายตัวของข้อมูลมากกว่า ช่วงอื่นใช่ไหมคะ เพราะว่าช่วงมันยาวกว่า ต่อไปรองลงมาก็จะเป็นช่วงของ สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น นั่นเองนะคะ ซึ่งช่วง แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ช่วงนี้ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น การกระจายตัวของข้อมูลก็จะพอๆกับ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราอ่านได้จากแผนภาพกล่องเนาะ โอเค นักเรียนจดลงไปนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สอง อืม ข้อสองเขาให้แผนภาพมาแบบนี้ จำนวนแก้วกาแฟที่ขายไปของร้านกาแฟในเวลาหนึ่งเดือนนะคะ อ่า จากแผนภาพกล่องอะไรคือค่าต่ำสุด ค่าต่ำสุดก็คือ สามสิบเก้า ตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือต่ำสุด ต่อไปควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง ควอไทล์ที่สาม และค่า สูงสุด แสดงว่า เขา ขายกาแฟ ถ้าได้ต่ำสุดก็คือ สามสิบเก้า แก้วเนาะ แต่ถ้าในวันหนึ่งเขาขายได้สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แก้วใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้เราก็มาอ่านข้อมูลกันเลย อ่า ในช่วง สามสิบเก้า ถึง หกสิบ ก็คือช่วงนี้นะคะ สามสิบเก้า ถึง หกสิบ เนี่ย สามสิบเก้า ถึง หกสิบ แก้ว ข้อมูลมีการมีการกระจายตัว ถ้าเท่ากับช่วง หกสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ก็คือช่วงนี้ใช่ไหมคะ คือระยะห่างของช่วงมันพอๆกัน แต่ข้อมูลในช่วงนี้จะมีการกระจุกตัวมาก เพราะว่าเห็นไหมว่ามันเป็นช่องแคบๆนะคะ ในมากกว่าในช่วง เจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่ง ร้อยสามสิบเก้า คือตรงนี้มันกระจายตัวมากกว่านะคะ ซึ่งข้อมูลกระจายตัวพอๆกันกับช่วง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แค่นี้เอง อันนี้คือการอ่านแผนภาพกล่องนะคะ ใบงานสุดท้ายนะคะ มาดูใบงานสุดท้ายนี้เป็นแผนภาพกล่องแสดงคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ระหว่างภาคเรียนนะคะ ซึ่งมีคะแนนเต็มเท่ากับ ห้าสิบ คะแนน ของนักเรียนชั้นม สามทับหนึ่ง กับชั้นม สามทับสอง มีนักเรียนห้องละ ห้าสิบ คน สามทับหนึ่ง มี ห้าสิบ สามทับสอง ก็มี ห้าสิบ คน อ่ะ สีชมพูเป็น สามทับหนึ่ง กล่องสีฟ้าเป็น สามทับสอง โอเค นักเรียนก็มาดูในช่วง อ่ะ ถ้านักเรียนอ่านจากข้อมูลนักเรียนว่าห้องไหนมีคะแนน เอ่อ สัดส่วนของคะแนนมากกว่า ก็คือ สามทับหนึ่ง ใช่ไหมคะ เพราะว่าคะแนนส่วนใหญ่จะไปกระจุกอยู่ฝั่ง คะแนนมากเนาะ แต่ สามทับสอง ก็จะกลางๆนะคะ กระจุกอยู่ตรงนี้ โอเค เรามาตอบคำถาม คะแนนสอบของนักเรียนห้องใดมีการกระจายตัวมากกว่า ถ้าดูจากแผนภาพกล่อง ช่วงที่ยาวกะ ยาวกว่าก็คือ สามทับสอง ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ เอ่อ ผลต่างระหว่างควอไทล์ที่สามกับควอไทล์ที่หนึ่งของคะแนนสอบนักเรียนห้องมสามทับสองเนี่ย ผลต่างก็คือ สิบเก้า ก็คือเขาเอาควอไทล์ที่สามตรงนี้ สามสิบสี่ มาลบกับ สิบห้า เอามันเด้ง สามสิบสี่ มาลบกับ สิบห้า ได้ สามสิบเก้า ส่วนผลต่างของควอไทล์ที่หนึ่ง ที่สามกับที่หนึ่งของ สามทับหนึ่ง ก็คือ สี่สิบ ควอไทล์ที่หนึ่งคือ ยี่สิบเจ็ด มันเท่ากับ สิบสาม ดังนั้นเราก็จะตอบได้ว่าห้องไหนกระจายตัวมากกว่าคะ ก็คือห้องมสามทับสองนะคะ มีคะแนนกระจายตัวมากกว่ามสามทับหนึ่ง อ่า อย่างนี้นักเรียนจดลงไป ต่อไปข้อที่สองนะคะ นักเรียนห้องมสามทับหนึ่งได้คะแนนสอบไม่เกิน สิบหก คะแนนมีกี่คน นักเรียนดู เอ่อ กล่องของมสามทับหนึ่งก็คือเป็นกล่องสีชมพูใช่ไหมคะ ซึ่งส่วนประกอบของกล่องเราจะมีอะไรบ้าง มี อันนี้คือค่า ต่ำสุดใช่ไหมคะ อันนี้ควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง ควอไทล์ที่สาม และค่า สูงสุด แต่ว่าข้อที่สองเขาถามว่า ไม่ได้ได้คะแนนสอบไม่เกิน สิบหก คะแนนมีกี่คน แต่ทีเนี้ยดูในกล่องนะคะ คือมันมีค่าต่ำสุด ค่าต่ำสุดก็คือคะแนนต่ำที่สุดที่นักเรียนได้ในห้องนั้นใช่ไหม คือ สิบหก แสดงว่าคนที่ได้คะแนนน้อยกว่า สิบหก มีไหม ไม่มีแล้วนะ ก็คือคะแนนต่ำสุดในห้องนั้นน่ะก็คือ สิบหก นะคะ แสดงว่านักเรียนห้องมสามทับหนึ่งที่ได้คะแนนสอบไม่เกิน สิบหก มีกี่คน ก็คือไม่มีนะคะ ไม่มี ในข้อนี้ โอเค ก็คือคะแนนในช่วงเนี้ย คือมันไม่มีคนได้คะแนนในช่วงนี้นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สาม นักเรียนห้องมสามทับสองที่ได้คะแนนสอบตั้งแต่ สิบห้า คะแนนขึ้นไปกี่คน อะ สามทับสองคือกล่องสีน้ำเงิน ตั้งแต่ สิบห้า คะแนนขึ้นไป ทีนี้ สิบห้า คะแนนคือช่วงไหน ก็คือตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปใช่ไหมคะ ทีนี้มาดู เอ่อ ที่ครูเคยเล่าให้ฟังแล้วว่ามัน มันจะแบ่งเป็นสี่ช่วงใช่ไหมคะ ช่วงละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ตรงนี้คือช่วงละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งก็คือตั้งแต่ สิบห้า คะแนนขึ้นไปคือช่วงนี้เป็นต้นไปใช่ไหมคะ นั่นคือกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ก็คือเราไม่เอา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ใช่ไหม เราก็เอา หนึ่งร้อย มาลบ ยี่สิบห้า มันก็จะเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยนักเรียนในแต่ละห้องมี ห้าสิบ คน เราก็ต้องคำนวณหาว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบ เนี่ยมันมีกี่คน โอเค นักเรียนก็คำนวณเลย เจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณ ห้าสิบ ตัดศูนย์ ตัดศูนย์ ห้าสองเป็นสิบ ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้อยสอง ห้าห้ายี่สิบห้า มันก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า ส่วนสอง ห้า คนนับเป็นจุดห้าได้ไหม ดังนั้นเราต้องปัดขึ้นนะ ไม่มีคนครึ่งคนนะลูก ดังนั้นคำตอบสุดท้ายก็จะเป็น อ่า เดี๋ยวครูลบตรงนี้นะคะ ตอบว่ามีประมาณ สามสิบแปด คน โอเคเนาะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าในการสอบครั้งนี้นักเรียนที่ได้คะแนนสอบตั้งแต่ สี่สิบ คะแนนขึ้นไป ถือว่าเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ อยากทราบว่าในการสอบครั้งนี้ ห้องใดควรจะมีจำนวนนักเรียนที่มีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีมากกว่ากัน พร้อมอธิบายเหตุผลตั้งแต่ สี่สิบ คะแนนขึ้นไปใช่ไหม เราไปดูแผนภาพกล่อง ตรงไหนคือ สี่สิบ คะแนนเอ่ย ตั้งแต่ สี่สิบ คะแนนขึ้นไป อ่า ก็คือตรงนี้นะคะ ตัดไปเลย มันไม่ตรงแป๊บนึงนะ เดี๋ยวครูจะตัดให้มันตรงๆ อ่ะ ก็คือตั้งแต่แยกตรงนี้ขึ้นไป ถ้าดูจาก ข้อมูล ตรงนี้วิเคราะห์กล่องก่อน วิเคราะห์กล่องก่อนนะคะ กล่องที่เราแบ่งได้ก็คือมันจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ช่องละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าช่องนั้นจะสั้นจะยาวขนาดไหนก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ ยี่สิบห้า อันนี้คือช่วงทั้งหมดนะคะ ตรงนี้คือ ยี่สิบห้า ถ้านักเรียนดูจากแผนภาพกล่องนักเรียนว่าห้องไหนที่มีสัดส่วนของนักเรียนที่ได้คะแนนตั้งแต่ สี่สิบ คะแนนขึ้นไปเยอะกว่ากัน ก็คือ สามทับหนึ่งหรือ สามทับสอง สามทับสองไหม ไม่นะคะ ไม่ใช่ สามทับสองนะคะ เพราะว่าเนี่ย ดู สามทับหนึ่งสิ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียน ห้อง สามทับหนึ่ง มีเกณฑ์ดีขึ้นไปใช่ไหม แต่ แค่เนี้ยของ สามทับสอง มีแค่นี้คือทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่นะคะ เพราะว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือทั้ง แถบนี้เลย ดังนั้นจากที่เราวิเคราะห์ข้อมูลก็คือ นักเรียนห้องมสามทับหนึ่งนะคะ อ่าตอบเลย ห้องมสามทับหนึ่งนะคะ มีผลการเรียน อยู่ในเกณฑ์ ดี มากกว่ามสามทับสองนะคะ เพราะอะไร อ่า เพราะอะไร เขียนให้เรียบร้อย เพราะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ตรงนี้คือเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมดเลย แต่มสามทับสองเป็น ยี่สิบห้า ไหม ไม่นะคะ สามทับหนึ่ง ที่มี ผลการเรียน ไม่ใช่ผลการเรียนสิ คะแนนสอบเนาะ ที่มีคะแนนสอบ ตั้งแต่ สี่สิบ คะแนน ขึ้นไป คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่มสามทับสองไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมด เพราะว่าทั้งห้องมีนักเรียนจำนวนเท่ากันใช่ไหมคะ ก็คือ ห้าสิบ คน อ่า ของนักเรียนทั้งหมด แค่นี้จบแล้ว หมดหรือยัง โอเค สำหรับบทนี้บทสุดท้ายของเทอมหนึ่ง ก็คือบทสุดท้ายของใบงานละ จบแล้วนะคะ เราจบแล้ว ให้นักเรียนมาลองทำ เอ่อ ข้อสอบ สิบ ข้อ อันนี้เก็บคะแนนไปในตัวเลยของบท เรื่องสถิตินะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้จบแล้วชีตของเรา เย่เย่เย่เก่งมาก ใครเรียนมาถึงตรงนี้เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนเปิดเทอมเนาะ